ขอเชิญเข้าสู่รายการพอดแคสต์เพื่อสุขภาพ Talk to Me สุขภาพดีมีได้ทุกวัน สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่ผมว่าหลายคนน่าจะเอ่อคุ้นเคยกันดี คือเรื่องการลดไขมันในร่างกายนี้แหละครับ แต่ว่าจะทำยังไงล่ะ ถ้าเราไม่อยากพึ่งยา
ค่ะ
แต่เราจะไม่ได้มาพูดกันแค่แบบพื้นฐานนะครับว่าต้องเลี่ยงของทอดออกกำลังกายอะไรแบบนั้น
อืม
แต่อยากจะชวนคุยให้ลึกลงไปอีกนิดนึงว่า จริง ๆ แล้วกลไกในร่างกายเราเนี่ย ที่จะทำให้เรากลายเป็นเหมือน เครื่องเผาผลาญไขมันที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น มันทำงานยังไงกันแน่
ดีเลยค่ะ เพราะว่าจริง ๆ การที่เราเข้าใจเหตุผลที่อยู่เบื้องหลังเนี่ย มันจะช่วยให้เราทำได้ยั่งยืนมากขึ้นเยอะเลย งั้นขอเริ่มจากประเด็นแรกก่อนเลยนะคะ ที่อยากจะย้ำให้เห็นภาพชัดๆ
ครับผม
ก็คือความแตกต่างของไขมันในร่างกายเรานี่แหละค่ะ ซึ่งหลักๆ มันมี สอง ชนิดที่เป้าหมายเราต่างกันเลย
อ๋อ ก็คือไขมันใต้ผิวหนังกับไขมันในช่องท้องใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ตัวแรกคือที่เราจับจับได้ตามแขนตามขา ส่วนตัวหลังนี่แหละที่เขาว่ากันว่ามันซ่อนอยู่แล้วก็อันตรายกว่า
ถูกต้องเลยค่ะ ไขมันใต้ผิวหนังหรือ subcutaneous fat เนี่ย คือส่วนที่เราอาจจะไม่ค่อยชอบใจเท่าไหร่
ครับ
แต่มันก็เป็นเหมือนโกดังเก็บพลังงานสำรองเฉยๆ แต่ตัวที่น่ากังวลจริง ๆ คือไขมันในช่องท้องหรือ visceral fat
ครับ
ที่มันไปเกาะอยู่รอบอวัยวะภายในอย่างตับหรือลำไส้ของเรานะคะ มันไม่ได้อยู่นิ่ง ๆ นะคะ
อ้าวเหรอครับ
ค่ะ มันทำงานตลอดเวลาเลย คือมันจะปล่อยสารที่ทำให้ร่างกายเราเกิดการอักเสบ ซึ่งนี่แหละค่ะที่เป็นต้นตอของโรคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเบาหวาน โรคหัวใจ ความดันสูง
โอ้โห เข้าใจเลยครับ พอเรารู้แล้วว่าศัตรูตัวฉกาจคืออะไร งั้นเรามาดูกันที่ต้นตอของมันเลยดีกว่า
ได้เลยค่ะ
ซึ่งก็คือเรื่องอาหารการกินนี่แหละครับ หลายคนพยายามกินคลีนนะ แต่ก็ยังลดไขมันไม่ได้ผลเท่าที่ควร มันมีกับดักอะไรที่เราอาจจะมองข้ามไปบ้างครับ นอกจากพวกของทอดของหวานที่รู้ๆกันอยู่
มีจุดที่น่าสนใจมากเลยค่ะ คือหลายคนจะไปมุ่งเน้นที่การนับแคลอรี่อย่างเดียวเลย
ใช่เลยครับ
แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย ร่างกายเราใช้พลังงานในการย่อยอาหารแต่ละประเภทไม่เท่ากันนะคะ สิ่งนี้เราเรียกว่าผลกระทบเชิงความร้อนของอาหาร หรือ ที อี เอฟ
โอ้โห ที อี เอฟ เรื่องนี้น่าสนใจมากครับ ช่วยขยายความหน่อยได้ไหมครับว่ามันมันทำงานยังไงครับเนี่ย
ได้เลยค่ะ สมมุตินะคะว่าเรากินคาร์โบไฮเดรตหรือไขมันเข้าไปร้อยแคลอรี่
ครับ
ร่างกายจะใช้พลังงานประมาณ ห้าถึงสิบ แคลอรี่ เพื่อย่อยมัน แต่ถ้าเรากินโปรตีนเข้าไปร้อยแคลอรี่เท่ากัน
ครับ
ร่างกายต้องใช้พลังงานสูงถึง ยี่สิบถึงสามสิบ แคลอรี่ในการจัดการกับมันเลยนะคะ
อะไรนะครับ ยี่สิบถึงสามสิบ เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
แปลว่าถ้าผมกินอกไก่ร้อยแคลอรี่กับข้าวขาวร้อยแคลอรี่ พลังงานสุทธิที่ร่างกายจะได้รับจากอกไก่นี่ น้อยกว่าแบบเห็นได้ชัดเลยเหรอครับเนี่ย
ใช่เลยค่ะ นี่เป็นการเปลี่ยนมุมมองเรื่องแคลอรี่ไปเลย
โอ้โห
เนี่ยแหละค่ะคือเหตุผลว่าทำไมการเน้นโปรตีนคุณภาพดีไขมันต่ำ อย่างเนื้อปลา เนื้อไก่หรือเต้าหู้ให้เพียงพอในแต่ละมื้อจึงสำคัญมาก
อืม
ไม่ใช่แค่เพื่อสร้างกล้ามเนื้อนะคะ แต่มันเหมือนเราได้โบนัสการเผาผลาญเพิ่มขึ้นมาฟรีๆในทุกมื้ออาหารด้วย
เข้าใจเลย
ส่วนคาร์โบไฮเดรตเราไม่ได้ให้งดนะคะ แต่ให้เปลี่ยนจากข้าวขาวขนมปัง มาเป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนอย่างข้าวกล้องแทน
ครับ
เพราะมันจะย่อยช้ากว่าทำให้น้ำตาลในเลือดไม่พุ่งสูง โอกาสที่จะเปลี่ยนน้ำตาลไปเป็นไขมันก็น้อยลงด้วย
พอพูดถึงเรื่องน้ำตาลพุ่งนี่ผมนึกถึงอีกเรื่องเลยครับ คือการทำ IF หรือ intermittent fasting
อ๋อค่ะ
ที่จำกัดเวลากินอาหาร อย่างสูตร สิบหกทับแปดเนี่ย หลายคนบอกว่ามันช่วยลดไขมันได้ดีมากเลย ในทางกลไกแล้วมันทำงานยังไงครับ
หลักการสำคัญของ IF ก็คือการควบคุมฮอร์โมนอินซูลินค่ะ
อินซูลิน
ใช่ค่ะ ทุกครั้งที่เรากินอาหารโดยเฉพาะแป้งกับน้ำตาล ร่างกายจะหลั่งอินซูลินออกมา ตราบใดที่อินซูลินยังสูงอยู่ ร่างกายจะอยู่ในโหมดเก็บสะสมอย่างเดียวเลย ไม่สามารถดึงไขมันเก่าออกมาใช้ได้
อ๋อ
การทำ IF ก็คือการสร้างช่วงอดที่นานพอ ให้อินซูลินลดระดับลงมาต่ำสุด พอตอนนั้นล่ะค่ะ ร่างกายถึงจะสลับสวิตช์เข้าสู่โหมดเผาผลาญไขมันได้
แต่แต่ผมต้องขอท้วงนิดนึงครับ ในฐานะตัวแทนของหลาย ๆ คนเลย
ค่ะ ได้เลยค่ะ
คือในทฤษฎีมันฟังดูดีมากครับ แต่การอดอาหารนานๆเนี่ย มันทำให้หิวจนตาลาย สุดท้ายก็ตบะแตกกินเยอะกว่าเดิมอีก แบบนี้จะแก้ปัญหายังไงครับ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ นี่คืออุปสรรคที่คนส่วนใหญ่เจอเลยค่ะ
ครับ
เคล็ดลับคือต้องค่อยเป็นค่อยไปค่ะ ไม่ใช่กระโดดไปทำ สิบหกทับแปด ทันที อาจจะเริ่มจาก สิบสอง ชั่วโมงก่อน แล้วค่อยๆ ขยับไป
อ๋อ ค่อยๆ ปรับตัว
ใช่ค่ะ และที่สำคัญที่สุดคือ มื้อสุดท้ายก่อนเริ่มอด ต้องเป็นมื้อที่มีคุณภาพสูง มีโปรตีนเพียงพอ มีไขมันดี เพื่อให้เรารู้สึกอิ่มได้นานๆ
ครับ
และต้องงดของหวานอย่างเด็ดขาดในช่วงที่กินได้นะคะ เพราะน้ำตาลจะไปกระตุ้นความหิวอย่างรุนแรงทำให้การทำ IF ล้มเหลวได้ง่ายมาก
ชัดเจนเลยครับ สรุปว่าเรื่องอาหาร กุญแจสำคัญไม่ใช่แค่กินอะไร แต่คือมันส่งผลต่อฮอร์โมนเรายังไง
ถูกต้องค่ะ
ทีนี้พอเราปิดก๊อกไขมันใหม่ แล้วก็มาถึงการระบายไขมันเก่าออกไป นั่นก็คือการออกกำลังกาย ซึ่งก็มีประเด็นถกเถียงกันตลอดว่า ระหว่าง cardio เป็นชั่วโมงชั่วโมง กับการยกเวทอะไรลดไขมันได้ดีกว่ากันแน่
คำตอบก็คือทั้งสองอย่างสำคัญเท่ากันค่ะ แต่ว่ามันทำหน้าที่ต่างกันโดยสิ้นเชิงเลย
อ๋อ
เราต้องมองมันเป็นทีมเวิร์คค่ะ คาร์ดิโออย่างการวิ่ง ว่ายน้ำเนี่ย คือการเผาผลาญแคลอรี่โดยตรง ในขณะที่เรากำลังทำ มันช่วยให้หัวใจเราแข็งแรงขึ้น
ครับ แล้วการฝึกความแข็งแรงหรือเวทเทรนนิ่งล่ะครับ บทบาทของมันคืออะไร
บทบาทของเวทเทรนนิ่งจะส่งผลในระยะยาวกว่าค่ะ การสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยเปรียบเสมือนการอัปเกรดเครื่องยนต์ของร่างกายให้ใหญ่ขึ้น
อัปเกรดเครื่องยนต์
ใช่ค่ะ เพราะกล้ามเนื้อเป็นเนื้อเยื่อที่ใช้พลังงานสูงมาก แม้แต่ตอนที่เรานั่งเฉยๆ หรือนอนหลับ ร่างกายก็ยังต้องเผาผลาญแคลอรี่เพื่อดูแลรักษากล้ามเนื้อพวกนี้ไว้
หมายความว่า ถ้าเทียบคนสองคนน้ำหนักเท่ากัน คนที่มีกล้ามเนื้อเยอะกว่า จะเผาผลาญพลังงานได้มากกว่า แม้ว่าวันนั้นจะไม่ได้ออกกำลังกายเลย เป็นแบบนั้นเหรอครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ นี่คือหัวใจของการลดไขมันอย่างยั่งยืน แล้วก็ป้องกัน yoyo effect ด้วย
ครับ
เพราะเรากำลังเพิ่มความสามารถในการเผาผลาญของร่างกายไปเลย ไม่ใช่แค่เผาเป็นครั้งคราว
แล้วเทคนิคที่กำลังฮิตกันอย่าง HIIT ล่ะครับ ที่บอกว่าใช้เวลาน้อยแต่เผาผลาญได้เยอะ มันมีอะไรพิเศษกว่า cardio ธรรมดาธรรมดาเหรอครับ
ความพิเศษของ HIIT ไม่ได้อยู่ที่แคลอรี่ที่เผาระหว่างออกกำลังกายนะคะแต่อยู่ที่สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากออกกำลังกายเสร็จแล้วต่างหากค่ะ
อ้าว หลังจากนั้น
ใช่ค่ะ การออกกำลังกายหนักสลับเบาอย่างวิ่งเร็วสุดแรง ยี่สิบ วิสลับกับเดิน สี่สิบ วิเนี่ย จะทำให้ร่างกายเกิดภาวะที่เรียกว่า afterburn effect หรือในทางวิทยาศาสตร์คือ อี พี โอ ซี ซี อี
อี พี โอ ซี ซี อี มันคืออะไรครับ
มันคือภาวะที่ร่างกายต้องการออกซิเจนในปริมาณที่สูงกว่าปกติ เพื่อซ่อมแซมตัวเองหลังจากการออกกำลังกายอย่างหนักค่ะ
อ๋อ
ยปรับอุณหภูมิร่างกาย ล้วนต้องใช้พลังงานเพิ่มเติมทั้งสิ้น ซึ่งพลังงานส่วนนี้ร่างกายก็จะดึงมาจากไขมันที่สะสมไว้
โอ้โห
ผลก็คือเรายังคงเผาผลาญไขมันต่อไปได้อีกหลายชั่วโมงเลย บางงานวิจัยบอกว่านานถึง ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงเลยนะคะ
อ๋อ มิน่าแหละครับ เวลาออกกำลังกายหนักๆ เสร็จแล้ว ยังรู้สึกร้อนๆ หรือหัวใจยังเต้นเร็วกว่าปกติอยู่อีกพักใหญ่ นั่นก็คืออาการของ อี พี โอ ซี นี่เอง
ใช่แล้วค่ะ กำลังทำงานเผาผลาญไขมันให้เราอยู่นั่นเอง
น่าสนใจมากครับ
ค่ะ แต่ก็ต้องทำในวันที่ร่างกายพร้อมนะคะ เพราะมันก็หนักหน่วงพอสมควร
ครับผม พอคุยกันมาถึงตรงนี้ก็เห็นภาพชัดขึ้นมากเลยว่า การลดไขมันให้ได้ผล มันเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์ในร่างกายล้วนๆ
อืม
แต่ดูเหมือนว่ายังมีปัจจัยอื่น ๆ ในชีวิตประจำวัน ที่ต่อให้เราคุมอาหาร ออกกำลังกายดีแค่ไหน ถ้าพลาดไปก็อาจจะทำให้ทุกอย่างพังได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ มีอีกสองสามเรื่องที่เปรียบเสมือนตัวคูณความสำเร็จหรือความล้มเหลวเลย เรื่องแรกที่สำคัญมากๆ คือ การนอนหลับค่ะ
การนอน ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นครับ บางทีคิดว่านอนน้อยลง เพื่อจะได้มีเวลาไปออกกำลังกายมากขึ้น น่าจะเป็นผลดีซะอีก
นั่นเป็นความเข้าใจที่ผิดมหันต์เลยค่ะ การนอนหลับคือช่วงเวลาที่ร่างกาย reset ระบบฮอร์โมนที่ควบคุมความหิวและความอิ่มของเรา
ครับ
พอเรานอนไม่พอหรือน้อยกว่า เจ็ด ชั่วโมงต่อคืน ร่างกายจะผลิตฮอร์โมนความหิวที่ชื่อว่าเกรลินเพิ่มขึ้น
อ๋อ เกรลินคือตัวที่ทำให้เราหิว
ใช่ค่ะ และในขณะเดียวกันก็จะลดการผลิตฮอร์โมนความอิ่มที่ชื่อเลปตินลง
โอ้โห ผลกระทบมันเป็นสองเด้งเลยนะครับ คือทั้งหิวมากขึ้นและอิ่มยากขึ้นในเวลาเดียวกัน
ถูกต้องค่ะ ผลลัพธ์ก็คือ วันรุ่งขึ้นสมองเราจะโหยหาอาหารพลังงานสูง โดยเฉพาะพวกแป้งกับน้ำตาล
อืม
ต่อให้เรามีวินัยแค่ไหน ก็ยากที่จะต้านทานแรงกระตุ้นทางชีวภาพนี้ได้ค่ะ
เรื่องนี้อธิบายได้ทุกอย่างเลย แล้วอีกปัจจัยล่ะครับ
คือการจัดการความเครียดค่ะ
ความเครียด
ใช่ค่ะ ความเครียดทุกวันนี้มันเป็นความเครียดเรื้อรัง
อืม
ทำให้ร่างกายหลั่งฮอร์โมนความเครียดที่ชื่อว่าคอร์ติซอลออกมาอย่างต่อเนื่อง
แล้วเจ้าคอร์ติซอลเนี่ยมันส่งผลเสียต่อการลดไขมันยังไงครับ
คอร์ติซอลจะส่งสัญญาณให้ร่างกายเข้าสู่โหมดเอาตัวรอดค่ะ
ครับ
มันจะกระตุ้นความอยากอาหารประเภทแป้งและน้ำตาล เพื่อให้ได้พลังงานเร็วที่สุด และที่แย่ไปกว่านั้นคือ มันมีแนวโน้มที่จะสั่งให้ร่างกายนำไขมันไปเก็บสะสมไว้ที่ช่องท้องโดยเฉพาะเลย
น่ากลัวมากครับ แปลว่าการหาวิธีผ่อนคลาย ไม่ว่าจะเป็นการนั่งสมาธิ ฟังเพลง หรือไปเดินเล่น ก็ถือเป็นส่วนหนึ่งของการลดไขมันในช่องท้องโดยตรงเลย
เป็นส่วนที่สำคัญมากค่ะ และสุดท้ายที่ต้องพูดถึงก็คือ การงดสูบบุหรี่และดื่มแอลกอฮอล์ค่ะ
ครับ
หลายคนคุมอาหารออกกำลังกายดีมาก แต่ตัวเลขไขมันในเลือดยังไม่ดีขึ้น ก็อาจจะเป็นเพราะปัจจัยนี้ เพราะมันส่งผลกระทบต่อกระบวนการเผาผลาญไขมันของตับโดยตรงเลย
ฟังมาทั้งหมดนี้แล้วชัดเจนเลยครับว่าการลดไขมันแบบยั่งยืนโดยไม่ต้องใช้ยา คือการปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตแบบองค์รวมจริง
ใช่ค่ะ ต้องเข้าใจกลไกของร่างกาย ตั้งแต่การเลือกอาหารที่ช่วยเพิ่มการเผาผลาญอย่างโปรตีน
ๆ ควบคู่ไปกับการออกกำลังกายที่ชาญฉลาด คือผสมผสานกันระหว่างเวทเทรนนิ่งเพื่ออัปเกรดเครื่องยนต์เผาผลาญในระยะยาว
ฉับ
และการทำคาร์ดิโอหรือ High Intensity Interval Training เพื่อเผาผลาญไขมันในระยะสั้น
และที่สำคัญต้องไม่ลืมดูแลปัจจัยพื้นฐานของชีวิต อย่างการนอนหลับให้มีคุณภาพเพื่อควบคุมฮอร์โมน
อืม
และการจัดการความเครียดเพื่อไม่ให้ร่างกายเก็บไขมันผิดที่ผิดทาง ทุกอย่างเชื่อมโยงกันหมดเลยนะคะ
ถูกต้องค่ะ อยากให้มองว่าการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ไม่ใช่ข้อบังคับที่น่าเบื่อนะครับ
ค่ะ
แต่มันคือการเรียนรู้ที่จะทำงานร่วมกับร่างกายของเราอย่างเข้าใจ เมื่อเราส่งเสริมให้กลไกต่างๆ ของเขาทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ
เป็นการลงทุนที่จะทำให้เรามีพลังและคุณภาพชีวิตที่ดีไปอีกนานเลยค่ะ